ความยั่งยืนก็คือนะครับเราสามารถอยู่รอดในตลาดนะ forex ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับมีผลงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ต่อยอดอาชีพในการ run bot trade ได้ โลกสมัยใหม่ใช้บอทเทรดในการลงทุนเราจะได้เอาเวลาไปวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนากลยุทธ์การลงทุน ทั่วโลกใช้บอทเทรดเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกยุคใหม่นะครับที่ใช้บอทเทรดในการทำกำไรเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในการใช้ อี เอ ส่งเสริมนะให้ทุกคนได้ใช้ อี เอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
แหมนะครับนักรบ โอ ไอ ทั้งหลาย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขยับโมนิดนึง <laughs> เออ แหมว่าแหมเรา โอ ไอ แล้วเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมนะครับ เออ เมื่อวานนะครับเดี๋ยวขอเอา Data ของเมื่อวาน อันนี้ Data ของเมื่อวานนะ ย้ำนะครับ อันนี้ Data ของเมื่อวานเนาะนะครับ เดี๋ยวขอดู โอ ไอ เมื่อวานก่อน แหมคนที่เทรด โอ ไอ ดูดิ เห็นไหม นี่นี่อ่ะ อันนี้เมื่อวานนี่ นี่อ่ะนี่นะ นี่นะ นี่นะ นี่ครับ เมื่อวานนี่ นี่ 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 อันนี้เมื่อวานนี่ นี่ เป็นไง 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 คน คนเทรดออปชั่นแม่งรู้ รู้เยอะนะ นะครับ เออ คนเทรดออปชั่นรู้นะ รู้ว่า รู้ยัน เออ รู้ยันเจ็ดเนี่ยเจ็ดสิบห้านะ อันนี้ราคาขึ้นมาเจ็ดสิบห้า อืม คนเทรดออปชั่นดู เรียกได้ว่า มันเป็นเท เทกระจาด เท เออ อยู่ตรงนี้เลยนะ นะ อ่า นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัว Data Open Interest บ่อยๆ นะครับ หรือว่าใช้พวก Intraday บ่อยๆ ใช้ตัว Data โอ ไอ Data Option บ่อยๆ นะครับ คุณก็เห็นเหตุการณ์แบบนี้แหละ บ่อยๆ ว่าแบบ เฮ้ย มัน มันรู้กันได้ยังไงวะ เออ มันรู้ได้ยังไงวะ มัน มันไปประกันราคากัน กัน แล้วมันประกันราคาอย่าง อย่างเป๊ะเลยนะ อ่า ไม่ถึงก็เกิน ไม่ถึงก็เกือบถึงอ่ะ ขาดบล็อกนึงอะไรแบบนี้นะครับ จะเจอบ่อยๆ อ่า จะเจอบ่อยๆ แล้วบอกว่า เอ่อ มันไม่ได้ฟุกนะ เออ มันไม่ได้ฟุกนะ ถ้าคุณคุณใช้อย่างผมเนี่ยนะครับ ดู Data อันเนี้ย ผมดู Data โอ ไอ Open Interest นะ เอาแค่ คือก่อนหน้าผมไลฟ์สด ประมาณเกือบเกือบสองปีที่แล้วอ่ะปีครึ่งปีครึ่งอ่ะเนี่ยนี่เรา live stream มาปีครึ่งแล้วเนี่ยนะครับผมดู Data พวกนี้เช้าเย็นอ่าดู Data เช้าเย็นสำหรับการเทรดนะครับ พอมาเป็นพอมา live stream แล้วเนี่ยดูหนักกว่าเดิมดูละเอียดกว่าเดิม ละเอียดกว่าเดิมเพราะอะไรนะครับ ที่ละเอียดกว่าเดิมเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือ เราเป็นคนวิเคราะห์กราฟนะครับเป็นคนวิเคราะห์ strategy ในการเทรดนะครับ จะดีจะเลว จะชั่วนะครับมันอยู่ที่ผลลัพธ์มันคือหลายๆคนที่มาดูเนี่ย เอ่อผมเชื่อนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาแล้วกันนะครับไม่สนวิธีการหรอกนะครับไม่ดูกระบวนการหรอกดูแต่ผลลัพธ์ว่าเฮ้ย ถ้ากระบวนการมันดีก็ต่อให้มันวิธีการมันเทวดาแบบใช้ซื้อ Data มาแม่ง สามแสน สี่แสน ห้าแสน หกแสน ก็แล้วแต่เอามาวิเคราะห์ แต่สุดท้ายผลลัพธ์มันไม่ได้ใช้เทรดปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียเดี๋ยววิเคราะห์ผิดเดี๋ยววิเคราะห์ผิดนะครับ มัน มันยังไงก็ไม่มีใครดูยังไงก็ไม่มีใครสนใจหรอกนะดังนั้นผมถึงต้องละเอียดนิดนึงนะครับนะ เสียงเอโคเหรอ เอโคเหรอ เสียงเอโคพี่นะครับอ่ะเสียงเอโคเหรอ ใช่เหรอ ขอเช็คนิดนึงนะนะครับพี่ชาย เสียงมีปัญหาไหมครับพี่ชายใหญ่ทั้งหลายเอ้ยไม่ได้เอโคนะ อ่ะฮัลโหลครับได้ยินไหมพี่ชายเอโคเหรอ ไม่มีนะไม่ไม่ได้ทำไม่นี่เนอะนะครับ อ่าสวัสดีครับทุกคนเลยนะครับเสียงเอโคเหรอ ไม่รู้แหละทีนี้นะครับตัวใครตัวมันเลยนะถ้าเกิดเสียงไม่ไม่ไม่ดีทักมานิดนึงนะนะครับพี่ชายทั้งหลายสวัสดีครับ อ่ะ ย้อนไปที่พูดมานิดนึงนะครับว่า ดูละเอียดนิดนึงนะครับดู ดูเช้ากลางวันเย็น ดูแทบจะเรียกได้ว่าทุกชั่วโมงผมต้องดู Intraday โอ ไอ นะครับราคาเปลี่ยนเมื่อไหร่อะไรแบบนี้เพื่อจะอะไรเพื่อที่จะ คือมันต้องละเอียดอะง่ายๆนะครับละเอียดแบบชนิดที่ว่า เอ่อ คือต้องคิดแบบนี้ก่อนนะ ถึงเราจะรู้ว่าของเราดีก็จริงอ่ะแต่ว่าเราวิเคราะห์ผิดเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งผิดตลอดนะครับ ยังไงเรารู้อยู่ดีว่าของมันดีแต่ผลลัพธ์มันไม่ดีมันไม่มีใครเชื่อหรอกเพราะว่าหนึ่งคือคนดูก็คือคนดูนะครับอ่ะพวกท่านคือคนดูคนดูคือคนดู คนดูไม่ได้เป็นนักวิจัยนะครับคนดูไม่ได้เป็นคนเทรดออปชั่นเก่งระดับอยู่กองทุนเห็นกระบวนการกองทุนอ่าดังนั้นการสื่อสารออกมานะครับการสื่อสารออกมาหรือแม้แต่มานั่ง live stream แบบนี้หนึ่งคือมันมีความเสี่ยงในเรื่องของสื่อสารออกมาแล้วแต่ผลลัพธ์มันไม่ได้นะครับนะผลลัพธ์มันไม่ได้แบบนี้ ทุกทุกคนก็จะมองว่าเฮ้ย strategy นี้แม่งใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้นี่ไปเสียเวลาไปเรียนทำไมจริงไหมนะครับเอออันนี้ก็คือเหตุผลที่ผมจะบอกว่าทำไมผมถึง ดูแล้วต้องละเอียดนิดนึงนะครับอ่ะอันนี้คือ Data เมื่อวานนะเป็นไง ไอ้คนเห็น option นี่แม่งรู้ดีเนาะนะครับอ่ะ เออรู้ดีนะมันรู้มันรู้ดีกันนะนะครับเออนะนะครับอ่ะทีนี้เขาเป็น Data เป็นแบบนี้ปุ๊บ เช้านี้เห็นอะไรดีนะครับเดี๋ยวขอย้อนไปดูตัวอ่าตัว Data ของวันนี้ก่อนนะครับ สิบเอ็ด December นะครับ ไม่มีเออไม่มีนะอันนี้คือ Data เก่าเมื่อวานนะครับ Intraday ที่จะไป expiration วันนี้เนาะนะครับ เอ่อไม่ใช่วันนี้ดิ Intraday ของเมื่อวานนะครับเห็นไหมเมื่อวาน ประกันไปถึงพอช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยนะครับหลังเที่ยงคืนแล้วก่อนตลาดปิดเนี่ยนะครับลากไปถึง สี่พันสามร้อย เลยนะครับ ถามว่าวันนี้ดูอะไรนะครับ Data ไม่อัปเดตดูแค่ Vol Settle นะครับหรือว่าค่า ไอ วี แล้วกันนะครับ หนึ่ง เอส ดี อยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับนั้น Magnet ของกราฟวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบ เนาะนะครับส่วนตัว Data โอ ไอ นะครับ โอ ไอ ใช้ได้นะ Intraday ใช้ไม่ได้นะครับ Intraday เป็นของเก่านะครับ เฮ้ยทำไม <laughs> เดี๋ยวนะ เอ่อ โอ ไอ ทำไมมันเดี๋ยวก่อนนะ short ปะเนี่ย นะครับ โอ ไอ short ปะวะ คือ โอ ไอ เป็นแบบนี้ผมแนะนำว่ามันอาจจะ short เนอะนะครับเนี่ยตัว Data โอ ไอ เป็นแบบเนี้ยเออทำไมมัน คือ ต้องบอกแบบนี้ก่อน สี่พันสี่ร้อย เนี่ยนะครับผมมองว่าไม่ ไม่น่ามี นะครับไม่น่ามีวันนี้แต่อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะวันนี้ สี่พันสี่ร้อย นะครับอ่าดังนั้นแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้คุณ buy ไป สี่พันสี่ร้อย นะนะครับ Data วันนี้ เดี๋ยวสักประมาณเที่ยง สิบเอ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงแล้วกันว่าไออันเนี้ยมันเป็นของจริงไหมนะครับเพราะเช้าเช้าเนี่ย Data มัน Error มันไม่ค่อยอัปเดตนะครับ ให้ดูได้แค่ Vol Settle อย่างเดียวไอตัว Magnet เนี่ยตัวเส้นปะเนี่ยนะครับเส้น Vol Settle เนี่ยอันนี้ผมแนะนำนิดนึง ผมทำคอร์สใหม่มานะครับทำคอร์สใหม่มาคือ ผมมี Data ย้อนหลังนะครับมีค่า Vol Settle ย้อนหลังมีค่า ไอ วี ย้อนหลังนะนะครับ ก็ ราคาเท่าไหร่วะ จะขายหมื่นนึงอ่ะเอาง่ายๆนะครับตอนนี้ Early Bird และการขายแค่ขายครึ่งนึงแล้วก็ทำไมถึงแบบอุ้ยโอ้โหทำไมขายแพงจังเลยนะครับ ผมจะบอกให้นะครับว่า ไอ้ strategy ที่ผมใช้เนี่ยไอ้พวก mean reverse ไอ้พวก Bollinger Band ไอ้หลักการ Bollinger Band mean reverse stochastic model วิธีการหาเขียน Python ทำ research เนี่ยผมสอนฟรีได้เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่มันอยู่ในหัวผมเนี่ยผมทำเป็นหมดแหละผมสอนฟรีได้เลยนะ Python for Research นะครับหา plotting scalping หาเหวอะไรผมทำได้หมดแหละนะครับสอนฟรีได้หมดแหละ แต่ปัญหาคือปัญหาของคอร์สนี้คือว่านะครับ ไอตัว Data ที่เราเอามาใช้เนี่ยมันแพงนะครับแล้วผมดูราคาผิดด้วยเออนะครับอ่า ผมดูราคาผิดตรงที่ว่า ตอนแรกเนี่ยผมไปดูผมคิดว่า Data มันปีละอ่ามันปีละประมาณพันเหรียญนะครับผมดูผิด พอจะไปจ่ายเงินจริงๆเนี่ยนะครับ Data เนี่ยมันไม่ใช่ปีละพันเหรียญมันเดือนละสามร้อยเจ็ดสิบเหรียญ Data ย้อนหลังเนี่ยของ ซี เอ็ม อี เนี่ย เดือนละ สามร้อยเจ็ดสิบ ซึ่ง ถ้าจะทำวิจัยให้มันใช้ได้หรือให้มีประสิทธิภาพเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยต้องประมาณ สอง ปี และ สอง ปีเนี่ยมันต้อง cover ทั้งรถไฟเหาะด้วยแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยถ้าจะ cover แบบรถไฟเหาะจริงๆอ่ะแบบครบ circle ของมันเนี่ย มันอยู่ประมาณห้าปี ห้าปีก็เท่าไหร่อ่ะพี่ห้าหกแสน <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อแล้วกันเออนะครับนั้นก็เลยใช้ Data สอง ปีไปก่อนแล้วกันแต่ว่า สอง ปีเห็นแล้วผมมี Data ผมได้ Data เรียบร้อยแล้วผม ทำเรียบร้อยแล้วเห็นภาพเรียบร้อยแล้วว่าเออใช่มันจะคลาดเคลื่อนอยู่แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเล็กน้อย ถามว่าใช้ได้ไหมได้เปรียบโคตรโคตรเลยเออนะครับตัว Data ข้อมูลเนี้ยบทวิจัยเนี้ยได้เปรียบสำหรับการเทรดเยอะมากๆเยอะมากอ่ะนะครับอ่ะใครที่เป็นเทรดเดอร์ เก่งๆเนี่ยหรือว่า เอ่อเฟี้ยวๆเลยนะเก่งๆเนี่ยใช้พวก volume profile เก่งๆนะครับเห็นบทวิจัยเนี่ยจะรู้สึกก็แบบเฮ้ย เป็นไม่เป็นไปได้ไงวะนะครับเออนะครับเอ้ยมันเป็นไปได้ไงวะเออเลยนะนะครับอย่างแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอย่างถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจเนี่ย strategy มันเนี่ย มาดูในคอร์สเนี้ยที่ผมแบบโม้แบบโอ้โหเดี๋ยวมันจะว้าวเดี๋ยวมันจะวีดบึ้มเดี๋ยวมันจะอลังการใช้ Data แพง ถ้าคุณไม่เข้าใจ basic ของมันเนี่ยนะครับอาจจะไม่ว้าวก็ได้อย่างเรื่องนี้ผมเคยเกริ่นๆไว้ในงาน Liberator ผมไม่เห็นคนในงาน Liberator แม่งจะว้าวเลยวะนะครับเออทั้งๆที่ผมไปเล่าให้เอ็มฟังให้อาจารย์เอ็มฟังเนี่ยน้องผมฟังนะ ให้อาจารย์เอ็มถึงก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูเอาไปไอ้นี่ก่อนเว้ยเดี๋ยวกูเอาไป ที่กองทุนก่อนดีว่าแม่งจริงปะวะนะครับเออแล้วพอได้ feedback กลับมาจากกองทุนอาจารย์เอ็มว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเป็นไปได้ไงวะนะครับเออเทรดเดอร์กองทุนว้าวอ่ะเทรดเดอร์กองทุนแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งสอดคล้องกันได้ไงวะเป็นไปได้ไงนะครับแต่ผมเอาไปบอกงาน Liberator นั่งอ้าปากหวอกันงง <laughs> นะครับอ่ะบางทีอาจจะไม่ว้าวก็ได้เนาะแต่ว่าได้เปรียบแน่นอนนะครับเป็น edge ของตลาดที่ที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเออนะครับประมาณนี้นะครับตอนนี้ซื้อได้ สี่พันเก้าร้อย นะครับส่วนใครมีคอร์สเรียน full course แล้วนะครับไม่ต้องจ่าย สี่พันเก้าร้อย นักเรียน full course จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถือว่าสมทบทุนค่า Data แล้วกันนะครับคอร์สนี้แม่งไม่รู้จะกำไรหรือเปล่าเลยนะครับถือว่าช่วยๆกันมาซื้อ Data แล้วกัน <laughs> ต้นทุนแม่งก็มา สองแสน กว่าแล้วนะครับเออนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับขาย ห้าพัน ขายกี่คนน่ะได้ สองแสน นะครับเออถ้าจะกำไรขายได้สักร้อยคนไหมปกติเราขายคอร์สได้ประมาณห้าสิบคนนะคอร์สใหม่ๆยี่สิบสามสิบคนนี่แหละเนาะนะครับขายไม่เยอะมากคอร์สใหม่ๆแต่ส่วนใหญ่จะไปลง full course เนาะนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับดังนั้นเช้านี้นะครับ Magnet อยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ strategy ที่จะใช้ก็คือโอ้โหลงมาแล้วหน่อยนึงเนาะนะครับแต่ว่าแบบนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ future กับ spot นะครับห่างกันสามสิบเหรียญเนาะนะครับดังนั้นเช้านี้ผมบอกว่าถ้าเทรดตาม strategy จริงๆเนาะนะครับต้องต้อง sell ลงมาก่อนอ่า sell ลงมาเนาะนะครับหา สี่พันสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าปัญหาคือว่าด้วยปริมาณ contract เก่าย้ำนะครับปริมาณ contract เก่าเนี่ย เราไม่ทราบว่าจะมี impact อยู่ไหมที่ สี่พันสามร้อย ดังนั้น เอ่ออาจจะวิ่งขึ้นไปถึง สี่พันสามร้อย ได้นะครับแล้วก็แล้วก็มองแบบนี้นะนะครับอ่ะนะครับดังนั้นเช้านี้ strategy main strategy จริงๆเนี่ยผมมองว่า sell นะครับแล้วก็ดัก sell ทุกๆบล็อกแล้วกันเพื่อจะ อ่า reverse กลับเข้ามาหา สี่พันสองร้อยห้าสิบ เพราะว่า สี่พันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยตอนนี้เป็น หนึ่ง เอส ดี นะครับเป็นโซน หนึ่ง เอส ดี ของตัวค่า ไอ วี เนาะนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับเทรดไม่ยากเนาะค่า ไอ วี อยู่ที่ไหนแล้วก็เทรดไปตามนั้นแหละนะครับ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับดังนั้นเช้านี้ก็มองว่าแบบนี้แล้วกันส่วน cut เท่าไหร่ดี cut ครึ่งบล็อกเนาะนะครับง่ายๆเนาะไม่ได้เอ่อไม่ซับซ้อนอะไรนะครับครึ่งบล็อกคือว่าถ้ากราฟเนี่ยนะครับวิ่งถึงโซนครึ่งหนึ่งระหว่าง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สี่พันสามร้อย เมื่อไหร่นะครับเราก็ cut ไม้เดิมทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะใช้หลักการในเรื่องของ block trading นะครับการที่กราฟวิ่งขึ้นมาถึงครึ่งหนึ่งระหว่างทางของบล็อกนะครับมีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบทวิจัยเดิมนะนะครับมีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะวิ่งให้ถึงอ่าถ้าวิ่งจาก สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยขึ้นมาสักประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะวิ่งถึง สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามบทวิจัยเดิมนะครับ บทวิจัยใหม่เนี่ยก็ มีนักเรียนในคลาสทำบทวิจัยมาแล้วว่าตอนนี้อาจารย์มันเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไม่ใช่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่มึงพูดแล้วนะอาจารย์อะไรแบบนี้นะครับอ่ะเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ดีกว่าเอ่อเขาเรียกว่ามันก็ดีกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ไหมใช่ไหมนะครับเออดังนั้นก็ยังคิดว่าวิ่งเป็นบล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้สักประมาณถ้าเป็น spot ก็ประมาณ สี่สองห้าเจ็ด นะครับ cut ทิ้งส่วนถ้าเป็น future นะครับก็ประมาณนี่แหละ แปดสิบห้า เท่าไหร่นี่แหละเนาะนะครับดังนั้นเช้านี้ก็มอง sell ไปก่อนอ่า sell ไปก่อนแล้วก็ ที พี ที่เท่าไหร่โอ้โห ถ้าตอนนี้ sell อ่ะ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  ที พี นิดอ่ะประมาณนี้แหละนะครับเช้านี้เนาะแล้วก็ ถ้าขึ้นมาถึงสามร้อยก็ sell ขึ้นมาถึงสามร้อยยี่สิบห้าก็ sell นะนะครับเพราะว่า magnet อยู่ข้างล่างนะกันเช้านี้ ประมาณนี้นะครับเช้านี้ก็ใครจะเทรดก็เทรดแต่ผมไม่เทรดแล้วเมื่อคืนผมก็อิ่มแล้วนะครับอิ่มแบบอ้วนแล้วตอนนี้อ้วน <laughs> เมื่อวานอิ่มแล้ววันนี้วันนี้กลัวกลัวจะเอาคืนเออกลัวจะโดนเอาคืนนะนะนะครับเมื่อคืนอิ่มแล้วเมื่อคืน โอ ไอ นี่โอ้โห มันก็เขาเรียกว่าตัว Data โอ ไอ เนี่ยหลายๆครั้งก็ทำเราอึ้งเหมือนกันนะนะครับมันทำให้เราเกิดคำถามว่าแบบเฮ้ย มัน มันรู้ได้ยังไงวะมันรู้ได้ยังไงวะมันมัน มันประกันเขาเรียกว่าทำประกันไม่เผื่อไม่เผื่อหน้า sell เลยอ่ะคือถ้าเกิดว่าถ้าพูดตรงๆนะนะครับ คนเทรด option เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย มันถ้าถ้าไม่เทไปทางเดียวกันหมดเนี่ย มันก็จะต้องรู้ว่ามันก็ต้องเผื่อหน้า sell ไว้บ้างอย่างสมมุติว่า สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า เป็น main ใช่ไหมเป็นเป็น magnet ต่ำกว่า สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า ก็สักประมาณ สี่พันสองร้อย สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยมันต้องมีตัวราคายาวไถขึ้นมาสู้กับตัวราคา สองเจ็ดห้า กับ สองห้าศูนย์ ถูกไหมเออนะครับ แต่ไม่มี <laughs> แต่ไม่มีเออ Intraday ไม่มีนะครับเออมันก็น่าสงสัยนิดนึงว่าแบบเฮ้ยคนเทรด option มันเดาเก่งยังวะนะครับอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีเอ่อ ตอนเย็นอ่ะวันนี้ตอนเย็นอีเวนต์เยอะอีกแล้วนะครับตอนเย็นวันนี้เดี๋ยวมี ไป live stream ที่วิกินะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ live stream คู่ไปด้วยนะในเพจของผมไปด้วยนะครับแต่ไม่เปิดจอเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ครึ่งนึงเดี๋ยวพอเข้าหลักการแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว ค่อย เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับวันนี้ live stream อ่าน่าจะเป็นในแอปกับในเว็บนะมีอยู่สองอย่างผมแปะลิงก์แอปเขาไว้ให้แล้วกันเนาะนะครับ ไม่ในเว็บก็ในแอปมีอยู่สองทางแล้วกันนะครับอ่าวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับช่วงเช้านะก็ผิดพลาดกันในขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คอร์สใหม่มาแล้วนะใครอยากรู้แบบจริงไม่จริงอะไรนี้ก็เอา Data มาวิจัยไปเลยนะครับผมเองก็อยากรู้เหมือนกันเออนะครับคือผมมี Data อยู่ในมือแค่ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเองนะครับแล้วก็ เอ่อก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจริงไม่จริงก็เลยกัดฟันซื้อนะครับ <laughs> ก็เลยรู้ว่าเออใช้ได้ก็เลยรีบเอามาขายนะครับอ่ะเจอกันที่ตอนเย็นนะครับเช้านี้ทำงานอย่างมีความสุขสวัสดีครับพรีสวัสดีครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับพี่ชายนะครับ